ยนั่นเอง วันนี้มาแกะพัสดุของ Squid Game นะ สั่งมาเองนะ
เจ๊เซนจ่ายเดี๋ยวกลับมาม่าคืนให้เจ๊เจ๊ไลน์บอกคุยกับม่าเหรอ
แกะได้
เขาก็โทรหาเจ๊เซนเขาไม่โทรหาแม่แม่อยู่ข้างบน
อ๋อ อืม มาแล้วเป็นกล่องเลยนะเดี๋ยวจะมารีวิวด้วย อืม อู้ แกะภายในยี่สิบกว่าวิ อืม แกะเสร็จภายในสามสิบวิค่ะ ข้างในนี้ก็จะเป็นกล่อง ขอแกะก่อน ก็จะมี สาย มีสายของ ของอันนี้ แล้วก็เอามาก่อน มีตักจี แล้วก็มีเชกีเขาติดมาผิดอ่ะ แล้วก็มีหินลอยฟ้า อุ้ยทำไมเขาใส่มาให้แบบนี้
มันเล่นยังไงวะเนี่ย อ๋อแบบนี้แน่เลย
ไม่ใช่ เล่นผิดแล้วอะคุณไม่เคยดูซีรีส์อะ แล้วก็มีอันนี้อะทุกคน เออเขาเรียกว่าอะไรนะ มาเก็บเนาะ แล้วก็มีการ์ด ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวก็อาจจะมาเล่น อาจจะมาเล่นให้ดูนะ
เฮ้ยมันตั้งไม่ได้นะเนี่ย
อันนี้อาจเป็นคลิปแค่ unbox เฉยๆนี่ขอแกะก่อน
มันตั้งไม่ได้นะเนี่ย ถึงพื้นที่
H B
เฮ้ยมันตั้งไม่ได้นะเนี่ย
A เปา
ทำเป็นเล่น
เปา
มันตั้งไม่ได้นะเนี่ย มันต้องติดอันเนี้ย
นี่ อันนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่มีกระดิ่งนะทุกคน
อีกเหรอ
อันนี้มันเป็นเชคี อันนี้คือแข็งมากเลย เดี๋ยวมารีวิวให้ดูนะคะ บ๊ายบาย
มันเจ็บอยู่นะ